รู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง แห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี ชีวิตทุ่มเทให้แก่แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
สวัสดีครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันเปิดเรียนวันแรกของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ การนับเริ่มปีการศึกษานั้นตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ สิบหก เดือนพฤษภาคมของปีปัจจุบัน จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมของปีถัดไป ยกตัวอย่างเช่นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ก็จะเปิดเทอมวันแรกในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นหมายความว่า เมื่อวานจะเป็นวันสุดท้ายของการจบการศึกษาของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเริ่มเป็นปีการศึกษาใหม่ หลายคนวันนี้ก็จะมีความหวังในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ก็เป็นเรื่องของบุคคลในเรื่องที่จะ เอ่อมีเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้โชคดีกับการมีบุญที่สะสมมานะครับ เรื่องที่อยากจะคุยชี้แจง ในส่วนที่เกี่ยวข้องในวันนี้นะครับ ผมนายสมบัติ เนตรสว่างศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีหนึ่งนะครับ ก็ขอจะพูดในเรื่องของในส่วนที่รับผิดชอบหลายท่านอาจจะทราบแล้วสำหรับสรุปผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือที่เรียกสั้นๆว่า ไอ ที ไอ ที เอ เขตสุจริตนะครับ ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ไอ ที เอ เขตสุจริตนั้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่งนั้น มีผลการประเมินได้คะแนนจากคะแนนเต็มร้อยคะแนนได้ แปดสิบสอง คะแนนเศษอยู่ในระดับสูงมาก ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนะครับ โดยมีข้อพิจารณาในแต่ละตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกันนะครับ เช่น ด้านที่หนึ่ง ตัวชี้วัดด้านความโปร่งใสนะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเปิดเผยข้อมูลในการจัดซื้อจัดจ้าง มีมาตรฐาน มีการปฏิบัติงาน มีความเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ มีการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียในการปฏิบัติงานตามภารกิจหลัก มีช่องทางการร้องเรียนตอบสนอง แจ้งผลการร้องเรียนอยู่ในระดับสูงมากนะครับ ซึ่งเป็นระดับสูงสุด ในด้านที่สอง ตัวชี้วัดด้านความพร้อมรับผิด ในส่วนของความพร้อมรับผิดนั้น เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ที่มีความพร้อมในการปฏิบัติงานในภาระหน้าที่ และปฏิบัติงานโดยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของงาน รวมทั้งให้การบริการด้านความสุภาพ ด้านความกระตือรือร้น ในด้านนี้เรามีผลการประเมินอยู่ในระดับสูงนะครับ ซึ่งหมายความว่าเราต้องพัฒนาเรื่องของความพร้อมรับผิดการให้บริการในระดับที่สูงขึ้นนะครับ เพื่อเตรียมรับในการประเมินครั้งต่อไป ในด้านที่สาม ด้านของคุณธรรมในการให้บริการของหน่วยงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง มีผู้รับบริการที่มีที่มีประสบการณ์ตรงนะครับ ที่ให้ข้อมูลตามแบบสอบถามที่เรียกว่า เอ ไอ ที นะครับ หรือการให้เงินพิเศษหรือการบริจาคนะครับ ตรงนี้ก็เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุคลากรทุกคน รวมถึงการให้ความช่วยเหลือพิเศษนะครับ เพื่อเอื้อประโยชน์กับบุคคลใกล้ชิดมีความเป็นธรรมมีความโปร่งใสหรือไม่ในการบริการ ผลการประเมินในด้านนี้ด้านคุณธรรมในการให้บริการของเขตพื้นที่เราอยู่ในระดับสูงมากนะครับ นั่นหมายความว่าเราค่อนข้างจะมีความการให้บริการอย่างเท่าเทียมกัน ในด้านที่สี่ ด้านตัวชี้วัดด้านวัฒนธรรมคุณธรรมในองค์กร เขตพื้นที่การศึกษาของเรานะครับ เจ้าที่ภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการปฏิบัติงานตามหลักคุณธรรม หรือประมวลจริยธรรมที่เขตพื้นที่ได้สร้างไว้ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก และ ไม่ใช้ตำแหน่งหรืออำนาจหน้าที่ในการแสวงหาผลประโยชน์ให้แก่ตนเองหรือพวกพ้องนะครับ มีระบบคุ้มครอง มีการชี้เบาะแสผู้ทุจริต มีการสร้างความเข้าใจและจัดระบบการป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน หมายรวมถึงการรวมกลุ่มของเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานเพื่อบริหารงานให้โปร่งใส ในด้านนี้ผลการประเมินของเรายังอยู่ในระดับสูงนะครับ ซึ่งเป็นระดับที่ เอ่อ เราควรจะต้องพัฒนาต่อไปในเรื่องของ หลักคุณธรรมในการให้ให้บริการโดยเฉพาะเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็ให้ความสำคัญที่ท่านจะ เอ่อ พัฒนาบุคลากรในเขตสุจริตของเราให้มีคุณลักษณะของบุคลากรของเขตสุจริตนะครับ ในส่วนตรงนี้โดยเน้นเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเป็นตัวตั้งต้นนะครับ ส่วนในด้านที่ห้า ตัวชี้วัดด้านคุณธรรมในการทำงานของหน่วยงานในส่วนตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าสำนักงานเขตพื้นที่ของเรามีการบริหารด้วยความยุติธรรม ไม่มีการเรียกหรือ เอ่อ เสนอให้เงินสิ่งของหรือการให้ความบันเทิงเพื่อแลกกับผลประโยชน์ต่างๆในหรือมีระบบอุปถัมภ์นะครับ ในส่วนตรงนี้ผลการประเมินของเราอยู่ในระดับสูงมากนะครับ นั่นคือเป็นผลการประเมินเขตสุจริตของเรานะครับ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากบุคลากรทุกฝ่ายเป็นอย่างดีในการส่งรวบรวมข้อมูลนะครับ แล้วก็ดำเนินการตามแบบอย่างนะครับ ส่วนหนึ่งที่เราดำเนินการเขตสุจริตนะครับ ที่เราทำทุกเดือนก็คือเรื่องของการสร้างค่านิยมนะครับ เรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต มีการเข้าแถวเคารพธงชาติ มีการกล่าวคำปฏิญาณตนนะครับ ดังนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานของเขตสุจริตนะครับ เรามีกิจกรรมที่จะดำเนินการของเขตสุจริตอีกก็คือกิจกรรม ห้าส นะครับ ซึ่งทุกกลุ่มงานทุกกลุ่มได้ดำเนินการในส่วนที่มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมเพื่อพร้อมในการให้บริการ และอีกส่วนหนึ่งคือในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรเขตสุจริตนะครับ ให้เป็นบุคลากรที่มีคุณลักษณะห้าประการตามที่เราต้องการกันนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับจะเห็นว่าการดำเนินงานของเขต สุจริตของเรานะครับ ได้ขับเคลื่อนไปอย่างช้าๆนะครับ แต่มีผลผลิตที่มั่นคง มีผลผลิตที่เห็นผลในภาพรวมอย่างชัดเจน ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอบพระคุณทั้งทุกคนนะครับ ที่มีส่วนในการขับเคลื่อนให้เขตของเราเป็นเขตชั้นนำต่อไปนะครับ ในส่วนที่สองที่อยากจะพูดคุยในวันนี้จะเป็นเรื่องของ การดำเนินงานของโรงเรียนนะครับ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนเมื่อ ทำรายงานคุณภาพการศึกษาประจำปีแล้ว จะต้องนำจุดเน้นหรือนโยบายสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการลงไปสู่การปฏิบัติด้วยในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า ปีนี้นะครับ โดยอยากจะกล่าวถึงนโยบายที่สำคัญของกระทรวงศึกษาธิการเป็นนโยบายเร่งด่วน สิบห้า ข้อนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนโดยตรงนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้มีการประชุม โรงเรียน ตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ หนึ่งร้อยแปด โรงเรียนนะครับ บวกกับโรงเรียนนำร่องครั้งที่แล้วในส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการให้บรรลุตามเป้าหมายนะครับ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผอ.ยืนยงราชวงศ์ได้ดำเนินการในส่วนตรงนี้และคณะทีมงานทุกคนนะครับ ท่านคุณครูจากตัวแทนเป้าหมายคือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าคน แต่เมื่อวันเสาร์มีสมาชิกมีคุณครูเข้าร่วมประชุมเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับ ตรงนี้แสดงว่าโรงเรียนให้ความสนใจกับการขับเคลื่อนนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ นโยบายเร่งด่วนนโยบายที่สอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของเขตพื้นที่คือการคืนครูสู่ห้องเรียนนะครับ ในตรงนี้ กิจกรรมที่เราจะเห็นชัดๆ คือเวลาของคุณครูส่วนใหญ่จะต้องอยู่ในห้องเรียน นั่นหมายความว่าหลังจากเปิดภาคเรียนไปแล้ว การจัดกิจกรรมประชุมอบรมสัมมนาที่จัดโดยหน่วยงานต่างๆ จะต้องไม่จัดในวันราชการนะครับ จะต้องไม่จัดในวันราชการ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ทางเขตพื้นที่การศึกษาและหน่วยงานต่างๆ จะต้องคำนึงถึง นั่นหมายความว่าคุณครูจะต้องใช้เวลาในช่วงวันหยุดราชการ เช่นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ หรือวันหยุดต่างๆ ในการพัฒนาตนเอง นโยบายเร่งด่วนข้อที่สาม เป็นเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนรู้ในเรื่องของสเต็มศึกษา ในส่วนตรงนี้จะมีโรงเรียน ที่เข้าร่วมกิจกรรม อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า สิบเอ็ด โรงเรียนด้วยกันนะครับ เพื่อพัฒนาเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม หรือ Engineering และก็คณิตศาสตร์นะครับ เพื่อขับเคลื่อน ผู้เรียนไปสู่ศตวรรษ ยี่สิบเอ็ด ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น และนโยบายเร่งด่วนนโยบายที่ ลำดับที่ห้านะครับ ที่ห้าจะเป็นเรื่องของการ พัฒนาการอ่านออกเขียนได้ เขตพื้นที่การศึกษาของเราได้ดำเนินการในส่วนตรงนี้ มีการสร้างขวัญกำลังใจให้กับโรงเรียนให้กับคุณครูผู้สอนนะครับ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางเขตพื้นที่การศึกษาก็ยังให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน เป็นประเด็นสำคัญในการนิเทศเช่นเดิมนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่ง ที่จะดำเนินการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษให้เพื่อให้มีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ อย่างน้อย นะครับ ทราบว่าในภาคเรียนที่สองนั้นจะกำหนดให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษทุกระดับชั้นนะครับ ในโดยเฉพาะในระดับประถมศึกษาต้องเรียนอย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับ สิ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนอีกจำนวนหนึ่งคือโรงเรียนประชารัฐ ในเรื่องนี้โรงเรียนประชารัฐทางนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญมาก จะมีหนังสือฉบับหนึ่งนะครับ แจ้งมายังเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขต ให้ผู้บริหารสถานศึกษาที่ส่งตัวแทนเข้าร่วมประชุมในครั้งที่แล้ว ต้องชี้แจงว่าเหตุใดจึงไม่เข้าร่วมประชุมนะครับ หลังจากตรวจสอบรายชื่อแล้ว ทราบว่าจะไม่มีผู้บริหารสถานศึกษาใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่งที่ส่งตัวแทนเข้าร่วมประชุมนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเขตเราที่บริหารสถานศึกษาให้ความสนใจในเรื่องของโรงเรียนประชารัฐนะครับ อีกนโยบายหนึ่งที่ลง กับผู้เรียนที่สำคัญก็คือฝึกทักษะการคิดเลขในใจนะครับ ตรงนี้จะเป็นนโยบายที่นำกลับมาเพื่อให้เด็กได้หัดการคิดเลขในใจให้คล่องแคล่วมากขึ้นนะครับ ส่วนนโยบายข้ออื่นๆนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สิบห้า ข้อด้วยกัน คงจะเป็นนโยบายที่ในภาพรวมของเขต และก็ศึกษาธิการจังหวัด โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดจะดำเนินการในพัฒนาตรงนี้ในส่วนถัดไปนะครับ สุดท้ายนะครับ ฝากเป็นข้อคิดสำหรับพวกเราในเขตพื้นที่การศึกษาขอน้อมนำกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปการศึกษานะครับ ที่ท่านทรงได้กล่าวไว้ว่าทรงให้พระบรมราโชวาทไว้ว่าหนึ่ง ให้คุณครูรักเด็ก นะครับ และเด็กรักคุณครู เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด นั่นหมายความว่าเราต้องส่งเสริมให้ ครูนะครับ รักและผูกพันให้ความสนใจให้ความอบอุ่นกับเด็กทุกคน ทำอย่างไรจะให้เด็กรักครูนะครับ นั่นหมายความว่าเด็กก็จะขยันก็อยากมาโรงเรียน ให้ครู สอนเด็กให้มีน้ำใจต่อเพื่อน ไม่ให้แข่งขันกัน แต่ให้แข่งกับตัวเอง ให้เด็กที่เรียนเก่งกว่า ช่วยสอนเพื่อนที่เรียนช้ากว่า นั่นหมายความว่าต้องการให้เด็กมีความเอื้ออาทร ต้องการให้เด็กได้มีน้ำใจในการที่จะช่วยเหลือเพื่อน และสุดท้าย ให้ครูจัดกิจกรรมให้เด็กทำงานร่วมกัน เพื่อเห็นคุณค่าของความสามัคคี นั่นหมายความว่า ความสามัคคีจะนำมาซึ่งความประสบความสำเร็จในอนาคตถัดไป สำหรับวันนี้ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับ